ครับ
ชัดเจนป่ะจ้า
แจ๋ว ชัดแจ๋ว
แล้วเป็นบ่กรุงเทพฯ อ่ะ
ฮอดแล้ว โอ้ย ชลบุรีจากนี่มันบ่ไกลแล้วล่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ เอาเป็นจังไดแน่ กลับไปบ้านฝันหยังบ่จ้า ผู้เพิ่นฝันแม่น
โอ้ย ตั้งแต่นอนบ้านจะนอนคืนนี่แหละ
โอ้
มันก็ไป ว่าจะไปแต่หลายมื้อ ยัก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  บ่ได้ไปจักเทื่อ
ก็เลยเพิ่งไปส่งแม่นบ่จ้า อ๋อ ค่ะ จ้า
แต่ว่าเพิ่นก็ฝันมา นั่นมันก็บ่หนีเก่าหรอก 080 ได้ 80 พะนะ เพิ่นนี่ฝันว่างูกัดว่าซั่น งูกัดเลือดออกว่าซั่นน่ะ
โอ้ ฝันว่า
นี่จังได๋
เอ๊ะ เพิ่นเคยฝันจังซี่บ่จ้า
บ่
ฝันว่างูกัดว่าติ อ๋อ ฝันดี คันว่าฝันว่าเลือดออกก็ฝันดี สิได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองล่ะจ้ะ ถือว่าฝันดีเด้ ถ้าเลือดออก
ถ้าฝันเป็นฝันดอกสิ มันสิ เลขมันสิออกใกล้เคียงคือเก่าบ่ เลขมันหนึ่ง ฝันอัน 190 ตัวในต่องวด 190 เนี่ย มันสิมาจั่งใดล่ะเนี่ย แต่ว่าฝันอีกคืนหนึ่ง คืนต่อมานั่นฝันได้ 80 ว่าซั่นว่า
อ๋อ
เลขออกว่าซั่น เลขออก 80 ว่าซั่น
ฝันว่าเลขออก 80
เออ มันสิแม่นแนวใดเนาะ มันตัวกันเฉพาะบัดนี้เนี่ย
บ่แน่เด้ งวดว่างหันเพิ่นให้ 51 เนาะ 5115 มันออก 16 เห็นบ่
16 กับ 50 นั่นแหละ
แม่น
ทั้งสองทางหมดแล้ว ตะไคร้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น ขึ้นแต้มลงแต้ม เพิ่นก็ถือว่าฝันแม่น
แต้มเบิดทั้งหน้าทั้งหลังอะนะ
จ้ะ กะฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ
ก็ฟังไว้เป็นแนวทางแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเลขฝันนี่ใกล้ๆ มื้อกันนะ คืนนี้เราฝัน มื้อคืน มื้ออื่น มื้อวันที่ 14 15 เพิ่นฝัน
จ้า 15 16 พุ้นละเนาะ มื้อเลขออกก็ได้ จอบเบิ่งว่าถ้ามันเพิ่นฝันเนาะ
เออ นั่นล่ะแม่
เอาค่ะ โค้งสุดท้ายวันที่ 16 จ้า
เนาะ ไอ้บนเด่นที่ 9 กับ 8
บนเด่น 9 กับ 8 จ้า
งาน 9
เด่น 9 เนาะค่ะ เทิงๆ ในเด่น 9
เด่น 9
จ้า
9 คือกับตัว 9 หลักร้อยละ
ค่ะ
ครับ จับคู่ 69
69
62
62
63
63
09
09
เนาะ 03
03
หลักร้อย
จ้า
หลักร้อยคือ 9 กับได้ 789 อ่ะ สามตัว มาแท้แน่นอน
89 โอ้ เรียงเลยตัวนี้ หลักร้อย
789 ครับ 789 หลักร้อย มาเน้นที่ 9
เน้นไปที่ 9 เนาะ หลักร้อยนี่จ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ค่ะ เลขงามค่ะ งวดนี้ มัก 03 พี้แล้ว
ว่า 03 ตัวเก่าบ่ มันได้ไม่มัน 30 ซะบ่
เอาอีกละ มักตัวนี้แหละ
ครับ ต้องกลับครับ ต้องกลับ
แม่นบ่
สามตัว จ้ะ สามตัว 963
963
962
962
968
968
930
930
ครับ ห้าคู่
มีห้าคู่
สองตัวเน้นที่ 62
62
69
69
เนาะ 03 อีกตัวหนึ่ง
03 เน้นสามหางเนาะจ้า
ครับ แต่ 09 เลขมันตรงกับเลขฝันอยู่ แต่ว่าผมบ่ค่อยมักปานใด
โอ้ ก็งามเด้ เลขติดศูนย์นี่มักอยู่จ้ะ มันสิมาอีกล่ะคิดว่า
ศูนย์สิหมดปีคือปีที่แล้วหั่นบ่
ก็สิจังซั่น ก็จังซั่นติ ก็สิเบิดปีติ
ถ้าเพิ่นจับเลขได้เนี่ย 790 เนี่ย สามตัวเนี่ยมาเบิดปี
ค่ะ
790 นะครับ มาทุก น่าสังเกตว่า 790 มาติดทุกรอบ
ค่ะ แม่นอีหลี จ้ะ
ติดทุกรอบ 790
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
งวดนี้ก็ต้องติด ในระหว่างสามตัวต้องติดตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ขีดเส้นใต้ที่ 962
962
968
968
แล้วก็ 930
930
โอ้ย 830 อีกตัวหนึ่งบ่ได้อะ
830 บ่จ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ มันห้าคู่ทั้งหมดห้าชุด
จ้ะ
1 กับ 8
ล่างนี่เน้น 1 กับ 8 บ่ค่ะ เลขวิ่งแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
จ้ะ ล่างวิ่ง 1 กับ 8
วงกลมที่ 1
วงกลมไปที่ 1 จ้า
จับคู่ก็ 71
71
81
81
72
72
8 ได้ 77 ครับ
77
มันก็มีอยู่ 7 ก็มีตัวหนึ่ง 7 สองตัว ทั้งบนทั้งไอ้หน่วยทั้ง 10 มันสินะ ก็เลยเอามาจับคู่กันซื่อๆ ฮะ มันไอ้ลอยมาซะเนี่ย
ถ้ามันลอยมาเบิ้ล เพราะว่าเลขออกวันอาทิตย์ แม่น จ้ะ
มันออกวันอาทิตย์พร้อม
แม่นค่ะ ออกวันอาทิตย์นี่สิแปลกๆ เด้ บ่เบิ้ลก็หามไปจั่งซั่น เห็นหลายงวดแล้วเด้
ครับ แม่น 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 ก็เลยเอาเบิ้ลไว้ลองมึงจักตัวสำหรับว่า
คือ
7
จ้ะ
71 กับ 81 ครับ วงกลมไว้
เน้นสองหาง 71 กับ 81 จ้า
มันเป็นเลขสี่ชุดเลยเนาะ
จ้า มีเลขสี่ชุด มี 71 81 72 แล้วก็ 77 แม่นบ่จ้า
ครับ ครับ 73 ก็สิบ่เอาดอก 73 มาเอาตัดทิ้งไป
จ้า
บ่เอา
แต่ว่าเน้นวิ่ง เน้นวิ่งก็คือ 1 เนาะ
เน้นวิ่ง 1 ครับ
จ้า เลขล่างเน้นวิ่ง 1 สำหรับเลข
มั่นใจว่า 1 ต้องมาวันนี้
จ้า เลขคนฝันแม่นก็มี 190 กับเพิ่นฝันว่าเลขออก 80 แม่นบ่จ้า
แม่นครับ มันก็เลขขึ้นเลขออกนี่แหละ มัน 80 90 แล้ว 19 นี่ สามตัวนี่
ให้เบิ่งในนี่ล่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อค่อย มันค่อยโทรไปอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า สิจอบเบิ่ง
เพิ่นฝันไปชลบุรี เพิ่นฝันแม่นอยู่
แม่นค่ะ จอบเบิ่งค่ะ แม่นเพิ่นกลับบ้านค่ะ เพิ่นฝันหยังจั่งซี้แหม เพราะว่าเพิ่นกลับแล้ว เพิ่นสิมักฝันได้โชคได้หมานจั่งซี้แหมจ้า
ครับ
แต่ว่าก็ฟังเด้อ เลขเพิ่นนี่มีขึ้นมีลงเด้ ถ้าเพิ่นฝันนี่ขึ้นแต้มลงแต้มโลด
ลงแต้มอะ ตลอดตอนเนี้ยสามงวดละ
แม่นค่ะ ขึ้นแต้มลงแต้ม จอบเพิ่นอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าก็รอฟัง
งวดนี้จังใดก็จังใดอย่าลืมว่าขึ้นแต้มลงแต้ม
จ้า ฟังเบิ่ง
ครับ
จอบเบิ่ง คันมักก็จัดโลด คันมักเลขฝันเนาะ
คันว่าซั่นผมก็สิลองซื้อดอกว่าถูกแต่บัตรแตกซะบ่ซั่นน่ะ ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ถืกเทื่อ โอ้ ซื้อใต้ดินซะบ่ซั่น
มุดขี้ดินเบิ่งแหน่ ค่าหมานทางนั้น
งวดหลักแสนครับ สี่งวดหลักแสนนะ ถูกมาสี่งวดละ
จ้า หลักแสนคือโตแรกเลยแม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
ค่ะ หลักแสนตัวใดล่ะจ้า
วันนี้ผมได้สี่โต ได้สี่โต หลักแสนได้สี่โตนี่แหละครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
หลักแสน
ถึงว่าเราสี่งวด
จ้า ติดไว้
เราสี่งวด
โอ้ ค่ะ ให้ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ทิ้งไว้ คันมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 อยู่หลักแสน หยิบไว้เลย
แม่น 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 หาบุญนำพาวาสนานำส่ง
จ้า กะคือว่าเนาะ แนวทางสูตรหวยคำนวณ จ้า สำหรับ ครับ โค้งสุดท้ายก็ได้ แต่ว่าทางเพื่อนบ้านก็เดินดีอยู่บ่เซา ก็จอบเบิ่ง
สองสามสี่งวดไล่ลาวเนี่ย
ได้คือเก่า
ครับ ก็ตามเบอร์โทรได้ หรือจะเอาเข้าเบิ่งในช่องก็ได้ ช่องลัคกี้ช้างนะครับ
จ้า ตามหา ถ้าผู้ใดมักเพื่อนบ้านสามารถไปที่ช่องลัคกี้ช้าง หรือว่าไปที่เบอร์โทรที่ 0918902151 เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า สุดท้ายนี้ฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC เนี่ยจ้า
ครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ถืกหวยนำกันนั่นแหละครับ ทุกงวดนั่นละ
จ้า
ใครอยากถืกทุกมื้อทุกมื้อก็เข้ามาหา โทรมา
จ้า โทรไปได้ที่เบอร์โทรเนาะ แล้วก็ช่องทางลัคกี้ช้าง จ้า เอา โอเคค่ะ บ่รบกวนจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ